นี่ครับผม หน้าตาของไก่ทอดน้ำปลาครับผม สูตร Street Food on Tour นะครับผม ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยามเช้าๆครับผม ก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Street Food on Tour นะครับผม เช้านี้ก็มีเมนูแบบทอดๆมาฝากเพื่อนๆครับผม ตัวนี้ครับ ผมได้ปีกไก่กลางมานะครับผม ก็ว่าจะทอดปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แนะนำเพื่อนๆให้ล้างน้ำเกลือนะครับ เอาเกลือป่น มาคลุกเคล้าไว้ก่อนสัก สองถึงสาม นาทีเนาะ แล้วก็ ล้างน้ำออกนะครับ แล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีกสองน้ำก็เป็นอันใช้ได้เลยครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนประกอบในส่วนอื่นๆกันนะครับผม เราก็จะมีตัวนี้ครับ แป้งทอดกรอบนะครับผม แต่ว่าสำหรับตัวนี้เราจะไม่ใส่ในตอนนี้เลย เราจะใส่หลังจากที่หมักไก่แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม ถ้าเราถามว่าทำไมไม่ใส่พร้อมกันเลย ถ้าเราใส่ตอนนี้ ก็คือตัวแป้งเนี่ยจะดูดเอารสชาติของ ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปหมดนะครับ รสชาติตัวนั้นจะไม่เข้าไปในเนื้อไก่นะครับผม โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยครับผม ผมก็จะใส่ น้ำปลานะครับ สักสองช้อนโต๊ะนะครับผม ใส่ลงไปสักสองช้อนครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำตาลครับผม น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แค่นิดเดียว ถ้าเยอะเดี๋ยวจะไหม้มีกลิ่นดำๆเป็นดำๆอยู่นะครับ แค่นี้ครับผม เอาไปตัดรสเฉยๆเนาะ แล้วก็พริกไทยครับผม พริกไทย ใส่ลงไปได้เลยแล้วแต่ความชอบมากน้อยนะครับ เวลาทอดจะส่งกลิ่นหอมมากเลยพวกนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาคลุกเคล้ากันนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ แบบบ้านๆเราเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมนะครับ คลุกเคล้าให้ส่วนที่เป็นน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลพริกไทยเข้ากัน ก็บีบๆหน่อยเนาะ ทีนี้พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะไป เอาไก่ที่ผสมนะครับ ไปหมักไว้ ในตู้เย็นก็ได้หรือว่าวางไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกของเพื่อนๆนะครับ หมักไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงครับผม ครับผมเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็เราก็หมัก ปีกไก่นะครับ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ตัวแป้งทอดกรอบกันนะครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ถ้าใส่เยอะก็จะกลายเป็น ไก่ชุบแป้งทอดนะครับ ไม่ใช่ไก่ทอดน้ำปลา เราใส่เพื่อให้สีสันของไก่ดูสวยงามนะครับ สำหรับแป้งทอดกรอบครับผม ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับผม ครับเพื่อนๆครับผม ตอนนี้ผมก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จุดแก๊สแล้วนะครับผม แนะนำเพื่อนๆให้ใช้ไฟกลางนะครับ ไม่ให้ไฟอ่อนนะครับผม ใช้ไฟกลาง แล้วก็ ค่อนไปทางแรงนิดนึงนะครับผม น้ำมันร้อนเดือดแล้วเราก็ จะเอาไก่ใส่แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เราก็จะดูว่าสามารถใส่ไก่ทีเดียวหมดหรือเปล่านะครับ ที่ปริมาณของน้ำมันนะครับผม อันนี้น่าจะใส่ได้หมดเลย สุดท้ายแล้วครับ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆครับผม เราก็ได้ทอดไก่มาจน สุกไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับด้านกันนะครับผม นะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟปานกลางเนาะ ก็จะได้เนื้อไก่ที่ออกสีทองๆแบบนี้แล้วครับผม เรามากลับกันก่อนนะครับ สวยงามพระรามแปด <laughs> กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับ เมนูทอดๆเนาะ ผมว่าจะทำนานแล้วไม่ได้ทำมาทีเลย วันนี้ก็เลยจัดเลยครับผม โอเคเราก็ทอดต่อไปครับผม ครับเพื่อนๆครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับ เหลืองอลามเป็นสีทองเลยครับผม ไก่ทอดน้ำปลาผมนะครับ ทีนี้เทคนิคมีอีกนิดนึงครับผม เพื่อมาให้ไก่อมน้ำมันนะครับ เรา ทอดไก่มาจนสุก ดีแล้ว ได้ตามที่เราต้องการแล้วเนาะ เราก็จะเร่งไฟขึ้นอีกนะครับผม ใช้ไฟแรงนะครับ ทอดไปอีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อรีดน้ำมันออกจากตัวไก่นะครับ แล้วก็เราก็จะตักไปใส่ ในจานที่วาง กระดาษซับน้ำมันไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมเร่งไฟเลยนะครับ นี่ครับผม หน้าตาของไก่ทอดน้ำปลาครับผม สูตร Street food ontour นะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันทุกวันครับ ไม่หนึ่งก็สองเมนู เผลอๆมีสาม <laughs> ฝากเพื่อนๆไว้ในตรงนี้นะครับผม บางวันเราก็จะมีคลิปวิดีโอแบบพาไปเที่ยวนอกห้องครัวนะครับ ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันครับผม โอเคครับเพื่อนๆขอตักออกเลยนะครับผม ได้ที่ละสวยงามมากเมนูนี้นะครับ สวยงามมากเลย ครับเพื่อนๆครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับไก่ทอดน้ำปลานะครับผม จัดแต่งใส่จานให้เพื่อนๆดูก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ก็เป็นสูตรที่ทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมแนะนำนะครับผม ขั้นตอนสำคัญเลยก็คือการที่ว่าเราใส่ ส่วนผสมลงไป นวดแล้วก็เอาไปหมัก สามสิบ นาที ตรงนี้ยังไม่ต้องใส่แป้งทอดกรอบนะครับผม ครบเวลาแล้ว ค่อยเอามาใส่แป้งแล้วก็ ทำการทอดได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มข้าวคั่วนะครับผม ก็จะบอกเพื่อนๆในส่วนประกอบเลยว่ามีพริกขั่วป่นนะครับ แล้วก็มีข้าวคั่วครับผม น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงนะครับผม น้ำมะนาวบีบใส่เลยครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ น้ำจิ้มข้าวคั่วที่รสชาติหอมอร่อยนะครับผม เพื่อนๆสามารถกินได้ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับผม ครับเพื่อนๆครับผมสำหรับเมนูนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ อันไหนผิดพลาดพลั้งไปก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะมือใหม่หัดทำคลิปครับผม ยังไงก็เข้ามาดูแลกันเข้ามาแนะนำให้ สิ่งดีๆให้แก่กันนะครับผม ครับเพื่อนๆครับจากลาไปก่อนอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับถูกหวยรวยเบอร์เลยเด้อใกล้แล้วครับใกล้หวยออกแล้ว <laughs> โชคดีทุกท่านครับสวัสดีงามๆครับผม อ่านี่ครับผมยกให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค